บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองกรุงยัง
ฟิลิปเซียนไม่ใช่เบา
หน้าที่เรารักษา สืบไป
ลูกหลานให้ล้นภายหน้า
งานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี
อนาคตจะต้องมี
ประเทศไทยไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ความเดือดร้อนขวัญและกำลังใจต่างๆจึงได้จัดโครงการเพื่อรวบรวมและจัดส่งไปยังหน่วยงานที่ดูแลทหารกล้าเหล่านี้ และ ผู้ประสบภัยจากสงครามในพื้นที่ชายแดน
โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดโครงการดีๆให้กับประเทศไทยนะคะ
ตัวแทนแสดงออกถึงความสามัคคีและแสดงถึงของพวกเราชาวโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ
ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องยากันยุงชนิดน้ำและอาหารกระป๋องซึ่งถือว่าสำคัญและจำเป็น แรงใจ จากแนวหลังสู่แนวหน้า
โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีครับ
ก็จะเห็นว่าทุกพลังล้วนแล้วแต่มีความหมาย มอบให้ จริงๆแล้ว เพราะคำว่าต่างประเทศนั้นหลายภาษา
ต้องบอกว่าเป็นภาพแห่งความ
จงภูมิใจในสิ่งที่พี่น้องคนไทย
ลำดับต่อไปจะเป็นในส่วนของ
ของนักเรียนของเรานะคะบุคลากรของเรา นอกจากปัจจัย
ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ
สุนทรเผยพลังของการให้กำลัง
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองยิ่งใหญ่
เสียเสียมือ ไม่ใช่เบา
ที่เรารักษา สืบไป
ลูกหลานแน่นอนภายหน้า